สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง Hannibal Season สอง part ที่ สอง ในตอนนี้เป็นเรื่องราวของวิลก่อนที่เขาจะไปขึ้นศาลในตอนที่แล้ว ซึ่งเราจะได้เห็นว่าวิลต้องเผชิญกับสภาวะความคิดที่สับสน และฮันนิบาลก็เริ่มเผยธาตุแท้ออกมาเรื่อยๆเลยล่ะครับก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆในช่อง ก็สามารถรับชมได้ มีสปอยหนังสนุกๆมากมาย เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยซีรีส์เรื่อง Hannibal Season สอง part ที่ สอง กันได้เลยครับ แจ็คมาหาฮันนิบาลที่บ้าน เขากำลังทำอาหารอยู่ แล้วทั้งคู่ก็มองหน้ากัน จากนั้นก็เริ่มสู้กันจนเลือดสาดทันที แจ็คใช้เนคไทรัดคอฮันนิบาลจนเขาล้มลงและนิ่งไป เมื่อแจ็คเริ่มคลายเนคไทออก ฮันนิบาลก็หยิบเศษกระจกที่พื้นมาแทงคอเขากลับทันที แล้วภาพก็ตัดไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ฮันนิบาลกำลังเสิร์ฟเมนูไข่หอยเม่น พร้อมกับซาชิมิให้กับแจ็คเขาชอบอาหารมื้อนี้มาก ฮันนิบาลเลยเล่าให้ฟังว่าครั้งสุดท้ายที่เขาทำเมนูนี้ คือตอนที่ทำให้ป้ามุราสกิกิน ซึ่งตอนนั้นเรากำลังสูญเสีย เหมือนกับตอนนี้ที่เรากำลังสูญเสียวิลไป แจ็คเลยบอกว่านี่มันเป็นความผิดผมไม่ใช่ความผิดของคุณ ผมคิดมาตลอดว่าวิลอาจจะโดนกล่าวหาเรื่องที่เขาฆ่าคนห้าคน แจ็คคิดว่ายังไงตัวเขาต้องโดน เอฟ บี ไอ สอบสวนแน่ๆ รวมถึงฮันนิบาลด้วย ถ้าดูจากคำให้การที่วิลเคยให้ไว้ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องเต็มๆในตอนนั้นเองวิลกำลังเห็นภาพตัวเองยืนตกปลาอยู่กลางแม่น้ำและกวางตัวหนึ่งก็เดินเข้ามา จากนั้นเขาก็ค่อยๆกลับมาที่โลกแห่งความจริง จิลตันกำลังคุยกับเขาอยู่และถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง วิลเลยตอบไปว่าผมรู้สึกเหมือนเป็นสาวน้อยตกน้ำที่มีคนคอยปาบอลใส่เพื่อให้ตกลงไปในน้ำให้ได้ แต่ปาพลาดตลอด ตอนนี้วิลไม่อยากคุยกับชิลตัน เขาอยากคุยกับฮันนิบาลมากกว่าณห้องทำงานของเคดี้ผู้ตรวจราชการที่ดูแลหน่วย เอฟ บี ไอ เธอเรียกอาราน่าและแจ็คเข้ามาสอบถามคดีของวิล เนื่องจากอาราน่าเคยยื่นรายงานเรื่องสภาพจิตใจของวิลไว้ โดยเนื้อหารายงานมีการเตือนแจ็คแล้วว่าไม่ให้นำตัววิลมาช่วยงาน แจ็ครู้ทุกอย่างแต่ก็ยืนยันให้วิลเข้ามาช่วย เคดี้ขอให้อาราน่าถอนรายงานนั้นซะ แต่เธอยืนยันว่าไม่ เพราะเหตุการณ์ที่เธอเคยเตือนมันได้ทำลายชีวิตวิลไปแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นควรเป็นส่วนสำคัญของบันทึก เคดี้ห้ามเธอไม่ได้ก็เลยบอกกับแจ็คว่าเรื่องนี้คงจบไม่สวยแน่ๆ เพราะแจ็คก็อาจจะโดนเด้งไปด้วยภาพตัดมาที่เจ้าหน้าที่สองคน เขาได้รับแจ้งว่ามีกลิ่นแปลกๆลอยขึ้นมาจากในแม่น้ำเลยเข้าไปดู เมื่อเข้าไปใต้น้ำตก เขาใช้ไม้ทิ่มลงไปในแอ่งน้ำด้านล่าง จู่ๆก็มีศพลอยขึ้นมาหลายศพ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฮันนิบาล เขากำลังคุยกับบิดิเลีย และบอกว่าวิลอยากเจอเขา เขาก็อยากไปเจอวิลเหมือนกัน เพราะสงสัยว่าวิลคิดยังไงหลังเกิดเรื่องทั้งหมด แต่บิดิเลียก็พยายามห้ามไม่ให้เขาไป เพราะไม่อยากให้ล้ำเส้นมากเกินกว่านี้แต่ฮันนิบาลก็บอกกับเธอว่าเขาคิดถึงวิลมากๆบีดิเลียคิดว่าฮันนิบาลหมกมุ่นในตัววิลมากไปฮันนิบาลเห็นวิลเป็นเพื่อนที่แสนดีวิลจริงใจและผมก็ชื่นชมเขาต่อมาฮันนิบาลมาหาวิลที่ห้องขังวิลบอกว่าเสียงในหัวเขาเหมือนกับเสียงของฮันนิบาลเขาสลัดมันออกจากหัวไม่ได้ฮันนิบาลพยายามพูดให้วิลยอมรับว่าตัวเองเป็นฆาตกรแต่วิลไม่ได้คิดแบบนั้นเขารู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าฮันนิบาลน่าจะเป็นฆาตกรตัวจริงและตอนนี้เขาก็ไม่ได้มองว่าฮันนิบาลคือเพื่อนอีกแล้ววิลบอกกับฮันนิบาลว่าเขาจะจำทุกอย่างนี้ไว้และจะกลับมาคิดบัญชีทีหลังณห้องพิสูจน์หลักฐานเคสเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากฮันนิบาลและชุดสูทหลายๆตัวของเขาเขาถามเธอว่าจะเก็บสูทพวกนี้ไว้นานไหมเคสเลยบอกว่าคุณอาจจะต้องซื้อใหม่เลยล่ะเพราะมันต้องทำไปตามระเบียบแต่ก็ไม่มีใครอยากให้เจอหลักฐานอะไรยกเว้นวิลฮันนิบาลเลยตอบไปว่าหลักฐานที่คุณมีทั้งหมดจะชี้ว่าวิลเป็นคนผิดเขาจะต้องผิดหวังแน่ๆต่อมาฮันนิบาลมาช่วยแจ็คสืบสวนคดีที่เจอศพใต้แม่น้ำซึ่งมีถึงหกศพทุกศพถูกเคลือบด้วยเรซินและฉีดซิลิโคนเข้าไปในร่างกายฮันนิบาลบอกว่าฆาตกรกำลังทำแบบจำลองมนุษย์ขึ้นแจ็คให้ความเห็นว่าถ้าทำแบบจำลองเขาก็น่าจะเก็บไว้ไม่น่าจะทิ้งแบบนี้ฮันนิบาลสันนิษฐานว่านี่อาจเป็นแบบจำลองที่ไม่สมบูรณ์เลยเอามาทำลายทิ้งหลังไปดูที่เกิดเหตุเสร็จฮันนิบาลมาหาบิดิเลียเขาเอาหนังสือเซ็นยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลการเข้ารับการปรึกษาของตัวเองมาให้เธอเผื่อว่าแจ็คจะมาขอดูฮันนิบาลเล่าให้เธอฟังว่าวันนี้ได้ไปดูที่เกิดเหตุในตำแหน่งของวิลมาเขารู้สึกว่าได้เห็นวิลผ่านตัวของเขาเองบิดิเลียบอกว่าดีคุณกำลังทำตัวสนิทกับ เอฟ บี ไอ อยู่นะเขาตอบเธอว่าดูเหมือนแจ็คจะสงสัยในตัวผมน้อยกว่าคุณแล้วนะบิดิเลียเลยตอบไปว่านั่นเป็นเพราะเขายังไม่รู้ว่าคุณทำอะไรได้บ้างภาพตัดมาที่อาลาน่าเธอเข้ามาหาวิลเพื่อพูดคุยและบอกว่าตอนนี้เธอได้ไปช่วยดูแลหมาให้วิลบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีตัวแทนทางกฎหมายเลยเพราะเขามัวแต่ไล่ทนายของ เอฟ บี ไอ ออกไปอาลาน่าเลยอาสาหาทนายให้และแนะนำวิลว่าควรแก้ต่างเรื่องที่เขามีภาวะอัตโนมัติที่ไม่รู้ตัวตอนกระทำผิดซึ่งศาลจะอนุญาตให้โต้เถียงได้และไม่ถูกตัดสินว่าเป็นอาชญากรรมเพราะจำอะไรไม่ได้แต่ความจริงแล้ววิลจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้างอาลาน่าบอกว่าตอนนั้นคุณอาจจะเสียสติและช่วงเวลานั้นคุณอาจไม่ใช่วิลที่ฉันรู้จักวิลเล่าให้ฟังว่าเขาได้ยินเสียงฮันนิบาลเขาพูดสิ่งที่ไม่เคยพูดกับผมอาลาน่าจึงช่วยวิลให้ฟื้นความจำวิลนั่งมองเข็มนาฬิกาที่ทำจากไฟ แล้วเริ่มเข้าไปในสมาธิเขาเห็นใบหน้าของอาราน่าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำและลอยเข้ามาใกล้หน้าเขาเรื่อยๆในตอนนั้นเองชิลตันก็แอบดักฟังทั้งสองคุยกันด้วยจากนั้นภาพก็ตัดไปที่โต๊ะอาหารซึ่งปลายโต๊ะมีชายร่างดำมีเขาเป็นกวางนั่งอยู่เมื่อวิลมองกลับมาที่จานอาหารของตัวเองก็เจอกับใบหูข้างหนึ่งเขาสะดุ้งตื่นขึ้นทันทีและบอกกับอาราน่าว่ามันไม่ได้ผลชิลตันมาหาฮันนิบาลที่บ้านวันนี้เขาเสิร์ฟเมนูที่ทำจากผักเนื่องจากชิลตันไม่เหลือไตอยู่แล้วเพราะโดนควักออกไปจากซีซั่นที่แล้วก็เลยกินเนื้อไม่ค่อยได้ชิลตันมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้อารันน่าเข้าไปหาวิลเขาเป็นคนไข้ของผมแต่กลับปฏิเสธการรักษาจากผมฮันนิบาลเลยบอกว่าวิลจะเป็นความท้าทายให้จิตแพทย์ทุกคนเขาฉลาดและเข้าใจในทุกเรื่องชิลตันเล่าว่าอารันน่าสะกดจิตเพื่อฟื้นความจำแต่ทำไม่สำเร็จวิลบอกกับทุกคนที่เจอว่าคุณเป็นฆาตกรฮันนิบาลเลยแซวกลับไปว่าถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็กำลังกินข้าวกับฆาตกรโรคจิตอยู่นะบนรถไฟฟ้าชายผิวดำคนหนึ่งกำลังถูกคุกคามและบอกว่าเขามีผิวสวยเมื่อกลับมาที่บ้านรถของเขาก็ดังขึ้นกลางดึกเขาเลยออกมาดูและพบพลาสติกโผล่ออกมาจากท้ายรถแล้วชายคนหนึ่งก็เดินมาข้างหลังเขาชายผิวดำถูกพาตัวมาที่ห้องห้องหนึ่งชายคนหนึ่งกำลังฉีดยาเข้าไปในร่างแล้วดวงตาของเขาก็เบิกโพลงขึ้นชายคนนั้นเย็บตัวเขาติดกับร่างหนึ่งไว้แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องพิสูจน์หลักฐานทุกศพที่เจอในแม่น้ำเป็นคนต่างเชื้อชาติต่างเพศไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนอกจากการหายตัวไปเหมือนกันมีเฮโรอีนจำนวนมากในร่างกายและถูกฉีดวัตถุกันเสียเข้าไปเพื่อคงสภาพสีผิวไว้ให้ดูเหมือนมีชีวิตและใส่ซิลิโคนในร่างกายเพื่อไม่ให้ร่างกายซูบผอมเหยื่อทุกคนมีแผลเจาะยึดไว้เพื่อจัดแสดงโชว์แจ็คขอให้เจ้าหน้าที่สืบดูรายชื่อคนที่หายไปใกล้ๆนี้ทันทีต่อมาแคทมาหาวิลที่ห้องขังเธอเล่าว่ามีหลายคนหายตัวไปวิลเลยขอดูข้อมูลและรูปของเหยื่อแคทบอกว่าฆาตกรหมายตาเหยื่อมันตามไปที่บ้านแล้วลักพาตัวและฉีดยารักษาสภาพไว้เธออยากรู้ว่าฆาตกรเลือกเหยื่อยังไงเขาหยิบรูปสลับเรียงกันไปมาและบอกกับแคทว่าผมเห็นแผงสีฆาตกรน่าจะเป็นคนที่ชอบศิลปะแน่ๆแล้วก็ถึงเวลาทานอาหารเจ้าหน้าที่เอาสเต็กมาให้วิลขณะที่เขาหั่นสเต็กเข้าปากเขาก็เห็นภาพตัวเองกำลังถูกฮันนิบาลสอดท่อเข้าไปในปากและเอาหูยัดใส่ลงไปซึ่งทำให้เขาถึงกับสำลักเนื้อสเต็กออกมาเลยทีเดียวแล้วภาพก็ตัดมาที่แจ็คเขามาที่บ้านของวิลทักทายวินสตันและเข้ามานั่งที่เตียงจากนั้นก็ครุ่นคิดบางอย่างอาราน่าเดินเข้ามาพอดีแจ็คบอกกับเธอว่าเขาเข้าใจที่อาราน่าต้องยื่นรายงานให้ เอฟ บี ไอ เพราะนั่นอาจจะช่วยวิลจากสถานการณ์ตอนนี้ได้อาราน่าเลยบอกกับแจ็คว่าการเปิดเผยความผิดของฮันนิบาลดูจะสำคัญสำหรับวิลมากกว่าความคิดของเขาเองแล้วแจ็คบอกว่าฮันนิบาลไม่ได้ผิดอาราน่าบอกว่าวิลก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันเขาแค่ต้องการให้ฮันนิบาลเป็นคนผิดเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเผชิญความจริงในสิ่งที่เขาทำ ผ่าตัดมาที่วิวอีกครั้งเขากำลังยืนอยู่กลางแม่น้ำสายเดิมแจ็คตะโกนเรียกเขาจากริมแม่น้ำแล้วภาพก็ค่อยๆตัดมาที่ห้องขังแจ็คมาหาเขาและเห็นว่าวิวกำลังเหม่ออยู่เลยถามวิวว่าเมื่อกี้คุณอยู่ที่ไหนวิวตอบไปว่ากำลังตกปลาน่ะแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่แจ็คมาเตือนวิวว่าเคยเป็นใครคุณกำลังสอนนักเรียน เอฟ บี ไอ อยู่ในห้องเมื่อห้าเดือนที่แล้วซึ่งวิวก็จำมันได้ดีเขาบอกกับแจ็คว่าจำเรื่องฮันนิบาลได้แต่เขาไม่มีหลักฐานที่ดีพอที่จะโน้มน้าวให้แจ็คเชื่อแจ็คบอกว่าเขาสอบสวนฮันนิบาลแล้วทุกระเบียดนิ้วแต่ไม่เจออะไรเลยวิวบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาทางจิตแต่เขาสุดแสนจะฉลาดแจ็คทนฟังไม่ได้และขอตัวออกไปวิวเลยตะโกนตามไปว่าคุณอาจไม่เชื่อผมตอนนี้แต่สักวันคุณจะต้องเชื่อผมแน่นอนแล้วภาพก็ตัดมาที่แห่งหนึ่งชายผิวดำที่ถูกจับมาก่อนหน้านี้ลืมตาตื่นขึ้นมาและพบศพของคนมากมายนอนกองอยู่รอบๆเขาพยายามเอามือออกจากแก้มแต่ร่างกายของเขาก็เริ่มแข็งตัวจนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แล้วเขาร้องตะโกนออกมาอย่างทรมานและพยายามดึงร่างที่ติดกันออกแต่เรซินก็แข็งมากจนทำให้เนื้อของเขาฉีกขาดแถมยังมีส่วนที่ถูกเย็บไว้ให้ติดกันอีกซึ่งมันทำให้เขาเจ็บปวดมากๆเขาดิ้นรนจนหนีออกมาด้านนอกได้สำเร็จแต่ฆาตกรก็กลับมาพอดีทำให้เขาต้องวิ่งหนีเข้าไปในป่าจนมาถึงหน้าผาซึ่งด้านล่างมีแม่น้ำไหลผ่านเมื่อหมดหนทางเขาเลยตัดสินใจโดดลงแม่น้ำทันทีแต่ก็ซวยซ้ำซวยซ้อนร่างของเขาไปกระแทกเข้ากับหินทำให้เขาไม่รอดชีวิตต่อมาฮันนิบาลและอาราน่ามาหาวิวที่โรงพยาบาลตอนนี้วิวไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแล้วรู้สึกกลัวมากๆฮันนิบาลบอกว่าเมื่อจำไม่ได้คุณเลยถูกจินตนาการเหนี่ยวรั้งเอาไว้วิวไม่รู้ว่าอะไรดีกว่ากันระหว่างเชื่อว่าตัวเองเป็นคนทำหรือเชื่อว่าฮันนิบาลเป็นคนทำอาราน่าบอกว่าฮันนิบาลไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้รวมถึงตัวคุณด้วยเราต้องหาความจริงที่เกิดขึ้นให้ได้และก้าวต่อไปด้วยกันวิวรู้สึกว่าถูกฮันนิบาลหักหลังเขาสับสนมากๆฮันนิบาลเลยบอกกับวิวว่าให้ผมช่วยคุณนะเมื่อได้ยินแบบนั้นวิวก็ร้องไห้ออกมาและบอกว่าผมต้องการให้คุณช่วยจากนั้นก็ถูกพาตัวเข้าห้องไป บิดิเลียมาหาฮันนิบาลที่ทำงานและบอกว่าเธอจะเลิกเป็นจิตแพทย์ส่วนตัวให้แล้วเธอถึงขีดจำกัดและไม่สามารถให้คำปรึกษาได้อีกมันถึงเวลายุติความสัมพันธ์ระหว่างเราแล้วบิดิเลียเริ่มสงสัยถึงการกระทำของเขากับวิวและสงสัยเรื่องที่เธอเคยถูกฮันนิบาลทำร้ายในอดีตฮันนิบาลเลยถามกลับไปว่าคุณได้พูดเรื่องนี้กับแจ็คไปหรือยังบิดิเลียบอกว่าเธอไม่ได้พูดและถ้าพูดเธอจะดูน่าสงสัยเหมือนกับคุณเขาถามเธอว่าแล้วผมทำผิดเรื่องอะไร แล้วค่อยๆเดินมาหาเธอทีละก้าวจนประชิดตัวบิดิเลียตอบไปว่าฉันพูดไม่ได้แต่ที่สรุปได้ก็คือคุณเป็นคนที่อันตรายมากๆกรุณาอย่ามาที่บ้านฉันอีกซึ่งก่อนเธอออกไปฮันนิบาลก็เล่าให้ฟังว่าเขากลับไปรักษาวิลเพราะวิลขอร้องให้ช่วยเธอเลยบอกว่างั้นพวกคุณก็คงคู่ควรกันแล้วล่ะณห้องพิสูจน์หลักฐานร่างของชายผิวดำถูกพบเขามีชื่อว่าโรแลนด์มีปริมาณเฮโรอีนในตัวสูงมากศพถูกพบในแม่น้ำสายย่อยซึ่งอยู่ห่างจากเหยื่อชุดแรกกว่า สี่ร้อย ไมล์แคทบอกว่าคนพวกนี้มีสีผิวต่างกันอยู่เล็กน้อยซึ่งฆาตกรอาจจะกำลังทำแผงสีอยู่ก็ได้และก็คงมีหลายร่างที่มาเติมแผงสีของเขาฮันนิบาลเหมือนจะรู้ว่าเธอได้ข้อมูลพวกนี้มาจากวิลเลยแซวไปว่าเหมือนวิลมายืนอยู่ในห้องนี้เลยแจ็คเรียกตัวแคทมาพบเพื่อถามว่าทำไมไม่บอกเขาก่อนที่จะไปหาวิลเธอบอกว่าฉันรู้ว่าคุณจะตอบว่าไม่ให้ไปแน่ๆคุณทำให้ฉันประสาทเสียอยู่นะแจ็คคิดว่าอาการที่วิลเป็นมันทำให้เชื่อไม่ได้และเขารู้สึกผิดที่ทำให้วิลต้องเป็นแบบนั้นแจ็คขอให้เธอลืมทุกเรื่องที่คุยกับวิลทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและขอให้เธอทำอย่างที่เธอเชื่อเพราะแจ็คไม่สามารถสั่งการอะไรตอนนี้ได้เนื่องจากเขากำลังถูกพิจารณาว่าเหมาะสมกับตำแหน่งตอนนี้หรือเปล่าภาพตัดมาที่ฮันนิบาลเขาเข้าไปดมกลิ่นเหยื่อใกล้ๆและได้กลิ่นของป่าข้าวโพดเขายิ้มออกมาด้วยท่าทีสุดหลอนฮันนิบาลมาหาวิลที่โรงพยาบาลและบอกว่าครั้งก่อนคุณขู่ผมว่าจะคิดบัญชีคุณกำลังตามหาอะไรบางอย่างในสมองเพื่อกล่าวหาผมผมคิดได้แค่ว่าคุณหามันไม่เจอหรอกแต่ไม่ว่าคุณจะจำอะไรได้มันจะเป็นความจริงที่บิดเบือนฮันนิบาลถามว่าแคทได้มาหาคุณหรือเปล่าวิลตอบว่าใช่ฮันนิบาลถามว่าคุณเห็นอะไรในรูปเขาเห็นฆาตกรไม่ได้แขวนเหยื่อไว้แต่เชื่อมทุกคนไว้ด้วยกันเพื่อสร้างภาพฝาผนังมนุษย์และเขาทำบางส่วนหายไปหลายวันต่อมาแคทมาหาวิลเพื่อขอคำแนะนำเรื่องคดีแต่วิลบอกว่าฮันนิบาลแนะนำไม่ให้เขาทำคดีพวกนี้ต่อซึ่งผมมีเหตุผลในการหยุดฆาตกรพวกนี้อยู่แล้วแต่ผมอยากได้บางอย่างตอบแทนแคทเลยถามว่าคุณอยากได้อะไรล่ะฉันคุยกับหัวหน้าที่นี่ได้นะวิลบอกว่าชิลตันน่ะเหรอเขาดักฟังผมตลอดเวลาที่มีคนมาหาแคทเลยถามว่าแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่วิลอยากให้แคทหยุดสนใจหลักฐานที่มัดตัวเขาแต่เธอก็ตอบทันทีว่าฉันทำไม่ได้วิลถามว่ามีสีอีกกี่สีที่ฆาตกรจะใส่เพิ่มในกล่องสีเทียนเพื่อเปรียบให้แคทเห็นว่าจะต้องมีคนอีกเท่าไหร่ที่ต้องมาตายเพราะเป็นพาเลทสีให้กับฆาตกรเขาหยิบรูปเหยื่อรายล่าสุดมาดูและเข้าไปในจินตนาการอีกครั้งเหยื่อรายนี้มีสีผิวที่สมบูรณ์เก็บรักษาไว้ได้อย่างดีใส่ใจทุกๆรายละเอียดวิวหันไปถามแคทว่าโรแลนด์เคยเข้ารับการบำบัดมาก่อนไหม เธอตอบว่าเคยบำบัดเฮโรอีนและอย่างอื่นอีกเยอะแยะวิลบอกว่าร่างนี้มีความต้านทานต่อยาที่ผสมกับฝิ่นปริมาณที่ฉีดเข้าไปมากเกินเลยไม่ได้ฆ่าเขาเขารอดตายจากสิ่งที่เกิดขึ้นและฉีกตัวเองจนหนีออกมาได้เขาต้องมีสถานที่ส่วนตัวโกดังฟาร์มสถานที่ที่พบศพต้องเป็นที่สูงและถูกทิ้งร้างซึ่งมันอยู่ใกล้กับน้ำวิลถามว่าฮันนิบาลวิเคราะห์ศพออกมายังไงแคนเล่าสิ่งที่ฮันนิบาลพูดให้ฟังว่าเหยื่อถูกโยนทิ้งลงแม่น้ำวิลเลยบอกว่านั่นอาจเป็นสิ่งที่เขาพูดแต่ไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดเสมอไปนะแล้วภาพก็ตัดมาที่ป่าข้าวโพดฮันนิบาลใส่ชุดคลุมพลาสติกทั้งตัวมาที่ฟาร์มร้างแห่งหนึ่งเขาไต่บันไดขึ้นไปบนแทงน้ำและเมื่อมองลงมาก็เจอกับภาพจิตรกรรมที่ทำจากร่างมนุษย์มันดูเหมือนดวงตาของคนและเมื่อจ้องมองลึกลงไปฆาตกรก็เดินเข้ามาฮันนิบาลเลยตะโกนไปว่าสวัสดีผมชอบผลงานของคุณหลายวันต่อมาเจ้าหน้าที่เจอกับฟาร์มนี้เข้าและนำศพของทุกคนออกมาฮันนิบาลเข้ามาที่เกิดเหตุเขาถามแคทว่าพวกคุณเจอที่นี่ได้ยังไงเธอเลยบอกว่าคุณกับวิลเป็นทีมที่ดีคุณบอกเราว่าต้องหาอะไรส่วนวิลก็บอกว่าต้องหาที่ไหนวิลไม่คิดว่าโรแลนด์ถูกทิ้งและหนีออกมาเราแกะรอยที่ที่เจอศพจนมาเจอที่นี่เมื่อเข้ามาด้านในศพมากมายถูกเรียงกันเป็นวงกลมแบบสวยงามแจ็คถามฮันนิบาลว่าคุณคิดว่าคนที่ลงมือจะทำแบบนี้อีกหรือเปล่าฮันนิบาลบอกว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นหรือไม่ก็เป็นตอนจบเขาอาจจะไม่ฆ่าอีกแล้วก็ได้แจ็คมาหาจิตแพทย์ส่วนตัวและบอกว่าเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับวิลเขามองโลกมืดมนมากขึ้นตอนนี้ไม่ใช่แค่รู้สึกผิดกับวิลแต่รู้สึกผิดที่เห็นทุกอย่างแตกออกเป็นเสี่ยงๆเพราะสิ่งที่เขาทำเขาผลักให้วิลต้องเผชิญหน้าทั้งๆที่มีคนเตือนแต่ก็ไม่ฟังเขาล้มเหลวในชีวิตมากๆจิตแพทย์บอกว่าทุกคนก็ล้มเหลวเหมือนกันหมดแจ็คบอกว่าตอนนี้ผมมองเพื่อนของผมแล้วเห็นฆาตกรในตัวเขาณห้องพิสูจน์หลักฐานศพที่นำออกมามีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ศพระบุตัวตนไปแล้ว สิบเก้า ศพแต่มีศพหนึ่งที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้แจ็คเลยถามว่าทำไมต้องโฟกัสที่คนนี้ด้วยแคทบอกว่ารูปแบบการเย็บศพนี้ตรงกับการเย็บศพของโรแลนด์ซึ่งศพนี้น่าจะมาแทนที่โรแลนด์แต่ศพนี้ถูกตัดขาไปข้างหนึ่งแจ็คสงสัยว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับขาเหยื่อล่ะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเลยบอกว่าฆาตกรน่าจะตัดขาเขาให้พอดีละมังแล้วภาพก็ตัดมาที่ฮันนิบาลกำลังนำขาข้างหนึ่งออกมาตัดทีละชิ้นทีละชิ้นและนำมาทำอาหารกินแจ็คเรียกให้บิดีเลียมาหาเธอเลยบอกว่านี่อาจเป็นบทสนทนาครั้งสุดท้ายที่เกี่ยวกับฮันนิบาลเพราะข้อมูลที่เธอมีอยู่ก็น่าจะให้ไปหมดแล้วเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยทางอารมณ์เลยขอดึงตัวเองออกจากสถานการณ์นี้ซะและบอกว่าเธอกับฮันนิบาลได้รับความบอบช้ำจากคนไข้ที่อันตรายแจ็คบอกว่าฮันนิบาลเป็นคนเก่งเขาอาจช่วยคุณแก้ไขได้แต่บิดีเลียปฏิเสธและขอตัวลากลับก่อนเธอขอให้แจ็คไม่ต้องติดต่อมาอีกแคทและฮันนิบาลมาหาวิลเธอเอารูปของเหยื่อให้ดู วิวเริ่มจินตนาการอีกครั้งฆาตกรเลือกเหยื่อและนำมาเรียงต่อกันแต่มีศพหนึ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาดีไซน์ไว้มันดูต่างจากคนอื่นและเขาก็แหงนขึ้นไปมองด้านบนกวางในร่างมนุษย์โผล่หน้ามาจ้องมองเขาอยู่แล้วร่างของเขาก็ถูกเย็บต่อกับศพข้างๆซึ่งเป็นฝีมือของฮันนิบาลฮันนิบาลบอกกับวิลว่าพระเจ้ารู้สึกดีตอนฆ่าเขาทำมันตลอดเวลาจากนั้นวิลก็ลืมตาตื่นขึ้นและบอกว่าฆาตกรคือคนที่อยู่ในรูปภาพนี้พร้อมกับชี้ไปที่รูปแคเลยถามว่าแล้วขาเขาหายไปไหนวิลให้ความเห็นว่าคนที่ช่วยฆาตกรเย็บร่างน่าจะเอาขาไปเป็นรางวัลฮันนิบาลบอกว่าเขาต้องมีเพื่อนแน่ๆแล้วภาพก็ตัดมาที่ฮันนิบาลเขากำลังฉีดเฮโรอีนเข้าร่างของฆาตกรฆาตกรถามว่าทำไมคุณถึงช่วยผมเขาตอบว่าตอนนี้คุณจะได้เห็นดวงตาของพระเจ้าสะท้อนกลับมาถ้าพระเจ้ามองลงมาหาคุณคุณไม่อยากจะมองท่านกลับอย่างนั้นเหรอแล้วฮันนิบาลก็ปิดจ็อบเก็บงานจิตรกรรมจนเรียบร้อยจากนั้นภาพก็ตัดมาที่วิลอีกครั้งเคทเพอร์เนลเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแลหน่วย เอฟ บี ไอ แวะมาหาเขาและเล่าเรื่องอาราน่าที่พยายามบอกว่า เอฟ บี ไอ เป็นคนทำให้วิลต้องเป็นแบบนี้แต่ในมุมของ เอฟ บี ไอ กลับมองว่าวิลได้กลายเป็นฆาตกรไปแล้วเคทยื่นข้อเสนอให้วิลสารภาพแล้วเธอจะช่วยให้วิลได้อยู่ในโรงพยาบาลโรคจิตนี้ตลอดไปวิลบอกว่าเขาบริสุทธิ์เคทบอกว่าถ้าเขาไม่สารภาพจะถูกตัดสินว่าผิดอาจมีโทษถึงตายก็ได้ฉันพยายามช่วยชีวิตคุณแต่วิลก็ไม่ยอมเลือกอะไรสักทางและบอกว่าเขาจะเลือกช่วยชีวิตตัวเองวิลกำลังตกปลาอยู่กลางแม่น้ำอีกครั้งศพมากมายลอยมาตามน้ำแล้วเสียงเปิดประตูห้องขังก็ดังขึ้นบิดิเลียมาหาวิลวิลรู้ทันทีว่าเธอคือจิตแพทย์ของฮันนิบาลเธอบอกว่าได้ยินเรื่องของคุณมานานจนเหมือนได้รู้จักคุณฉันต้องการพบคุณก่อนที่ฉันจะถอนตัวฉันเชื่อว่าฮันนิบาลน่าจะคิดว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดคุณจะรอดพ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆแล้วเธอก็เดินข้ามเส้นขาวเข้ามาที่ห้องขังและกระซิบข้างหูเขาว่าฉันเชื่อคุณนะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาพาตัวเธอออกไปฮันนิบาลสวมชุดพลาสติกเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งมันคือบ้านของบิดิเลียนั่นเองเขาจะมาจัดการเธอแต่ว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วบิดิเลียทิ้งขวดน้ำหอมไว้ให้เขาดูต่างหน้าฮันนิบาลนึกถึงคำพูดของเธอที่บอกว่าและข้อสรุปที่ฉันคิดได้คือคุณเป็นคนอันตรายเขาดมน้ำหอมและยิ้มออกมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Hannibal Season สอง Part ที่ สอง ก็ไม่รู้ว่าวิลจะสามารถรอดออกไปได้หรือเปล่านะครับใครรอลุ้นเอาใจช่วยวิลมาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและผมจะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มุ่งสู่ หนึ่งแสน Subscribe ไปพร้อมๆกันขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ